สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับนายหัวคือเก่าครับผม พาพี่น้องมาหาเนื้อกินยามมื้อเช้ามื้อเนี่ยเลิกงานมาออกกามาครับผม พามาพามารอเบิ่งฮานคือเก่าครับผม พูดอะไรวะ อยู่หม่องกลางให้นะดำๆแมนเมื่อนะครับมาผู้เดียวพี่น้องมื้อเนี่ยแต่ว่าก็ สิมาร้องให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าสิ จอดยิงมันได้บ่โอ้รถมาพอดีครับคุณเห็นบ่ เนี่ย มีแต่ห่านเด้พี่น้องเห็นบ่ เต็มหมดนะครับแต่ว่าม้าผู้เดียวมันสิยิงได้บ่สันเด้ พูดอ่ะ เดี๋ยว สิเอาลูกให้เบิ่งมันลูกมันบ่ดีปานใดนะผมว่า เป็นน็อตนะครับ ลูกสั่งมาบ่ทันได้ได้อยู่ ลูกเหล็กได้เป็นไส้เป็นนี่ ไส้เป็นน็อตน็อตตัวเมียครับผม ใส่เป็นน็อตตัวเมียยิงครับผม เอาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันว่าสิจอดยิงมันได้บ่หมู่ทั้งหน้านี่ มาผู้เดียวพร้อมพร้อมมื้อนี่ ถ้ามีคนขับให้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่ามาผู้เดียวครับผม ออกกามากับ มาลองเบิ่งครับผม โอ้ คือผมพูดพี่น้องเอ้ยว่าลูกมันบ่ค่อยดี ไปเบิ่งน้ำกัน บ่เคยยิงเสียครับลูกนี่ ผมสั่งลูกเหล็กมา ประมาณสี่โลอะครับสั่งมา ของบ่ทันได้ฮอดอยู่ ไปตัด ยิงได้บ่ลูกน็อตเนี่ย หากินล้อข้างข้างค้อนข้างหยังแหละพี่น้องเอ้ย โอ้นะโอ้หลายอยู่มื้อนี้มีสองหมู่สามหมู่ครับ โอ้ไก่หนทางโพดนี่โอ้บ่ไกลปานใดแต่ว่าสิได้ยิงบ่ สิได้ยิงบ่เบิ่งท่าทาง คือเป็นแต่แคะเถอะบุ เป็นแต่ มีแต่โซพี่โซน้องจากโตบ่เนาะ นี่ครับผมโอ้ ต้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ ของแนวนี้เนาะ โอ้ยิงบ่ฮอดครับ โอ้ลูกมันเบา บ่ฮอดบ่ฮอด ลูกเบา ลูกเบาแฮง ยิงบ่ฮอด โอ้บ่ผ่านแล้วนี่ ลูกมันเบาไหมพี่น้องยิงบ่ฮอด โอ้บินขึ้นหมดก่อน ลูกเบาลูกเบา เหลียวบ่เห็นเลยมึง พูดอะเห็นบ่ ลูกมันเบาไหม โอ้ยิงบ่ฮอดอีเดีย ยิงบ่ฮอดครับ ลูกลูกเบาลูกเบา ยิงบ่ฮอดยิงบ่ฮอด ลูกมันปิว เดี๋ยวสิลองมัดมัดสายไหมเบิ่ง มันน่าจะเป็นน้ำสายหรือเป็นน้ำหยังยิงบ่ฮอดครับผม ยิงบ่ฮอด เป็นน้ำลูกเบาหรือเป็นน้ำยางมันนั่น บ่ทรงลูก พูดอะดำคุ้มมุมอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไอ ผมมัดมัดไม้ก่อนมัดยางไม้ก่อนครับ เดี๋ยวมัดยางไม้จากเขาพี่น้อง มัดเดี๋ยวแล้ว มัดเส้นไม้ครับผมล้อมือเส้นไม้เนาะ เป็นน้ำยางหรือเป็นน้ำลูก เพราะว่าลูกมันบ่ค่อยมาตรฐานปานใดนะลูกมันเป็น ลูกมันกวางทั้งในเนาะ หัวน็อตวะเนี่ยเอ้ยน็อตตรงแม่ครับผม แล้วผมก็บ่เคยเอามายิงเที่ยดอกว่ามัน คือไปดักนี่แท้ลองเบิ่งซื่อๆดอก ไปนี่หมู่นึงทั้งหน้านี่ จอดมัดอันยางสติ๊กข้าวนึง หมู่นี่ก็หลายเด้พี่น้อง แต่ว่ามันสิแคะบ่ มันตื่นมาทั้งไอ้ยิงที่แรกว่าหั่นมันยิงบ่ฮอดลูกมันบ่ฮอดครับผมใกล้ๆก็บ่ฮอดไหม ตกปกลงแล้วไอ้ สิบเมตรนี่ โอ้ย่านบ่ได้ยิงอยู่นี่ มันสิไอ้นี่ปานนี่ โอ้ถ้ามาสองคนนี่พี่น้องเอ้ยผมอยากหัวต้มซ้ำนี่ เนี่ยครับจังหวะมันยางนี่ เนี่ย ถ้ามาสองคนนี่โอ้ย โอ้ถ้ามาสองคนเอ้ยลูกบ่ดี มาสองคนคือเก่าแล้วลูกบ่ดี ลูกบ่ดีครับผมยิงบ่ฮอด ยิงบ่ฮอดดอกลูกบ่ดี โอ้ลูกมันปิว ลูกบ่พันหรอกครับลูก เออ เลี้ยวเห็นว่าลูกไปตกหัวบ่หอนนก บ่หอนนกครับ ลูกบ่หอนนก ลูกบ่หอนนกพี่น้อง บ่พันบ่พัน ลูกปิวลูกปิว โอ้ไปหมดแล้ว พูดอ่ะ ลูกปิว บ่พันบ่พัน โอ้ ปิวเว้นเลยครับ ลูกมันบ่แห้งนะลูกบ่เบิ้นไป บ่มีน้ำหนักเลยลูก ให้เบื้องนั่นน่ะ น่าจะมีอยู่นะ นกเป็ดนะ ห่านฟ้านะครับ ลูกพอดีนะหัวบ่ค่อยอยากออกหรอกครับมาลองเบิ่ง ว่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซื่อครับผม พูดอ่ะใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีอย่างงามเลยพี่น้อง นะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีครับผม อีกจักน้อยนี่แห้งตายหมดแล้วครับเนี่ย ว่าตายแต่ว่ามันเลย ใบร่นหมดแล้วครับ ปวดทั้งหมดเป็นสวนเลยหมด เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย โอ้ไถว่าเป็นนก พอไถนาแล้วโอ้เสียดาย ว่าอยู่มันก็หลายแท้ <laughs> ตัวเจ้าของ ลูกพอดีครับผม มารอเบิ่งบรรยากาศคือดอก โอ้ งามเด้พี่น้องนี่ไอ้เทิงภูนี่ครับผม ใบไม้เปลี่ยนสีนี่โอ้งาม แต่กล้องก็สิบ่ค่อยนี่ปานใดดอก บ่ค่อยโฟกัสปานใดต้นไม้ เริ่มโรยแล้วครับ นกเขาตัวก็น่าเหรอ อุ้ยถืองามไหมก่อน โอ้ถืองามไหมก่อนพี่น้อง โอ้บ่ถืองามไหมดิ ได้อยู่ยิงไกลๆซ้ำนี่ ถืองามไหมก่อน โอ้ นี่ครับผมมันเป็นจังซี่ละไอ้ นี่อันนี้สีเหลืองนี่ละใบไม้เปลี่ยนสี สีเหลืองครับผมซุ้มเนี่ยออกเหลือง ซุ้มนี่เป็น ร่นหมดแล้วเริ่มร่นแล้ว ที่เป็น แดง ออกสมๆเหลืองๆกันหน่อยครับผม งามนะครับแม่นเหมือนแต่เปลี่ยนสีเหมือนแต่ใบไม้พูดอ่ะ โอ้ยฟองนี่ให้งามนี่ โอ้เสียดายนกเขาอ่ะยิงถืองามไม้ทั้งสองบาทแล้วรถ โอ้นี่ใกล้ๆนี่ เออมันอยู่มันหนาวมันไม่ค่อยบินวะ หลีอยู่ในนี่บ่พี่น้อง จะต้องมีคนขับให้ครับยิงนกเขานี่คันจอดโอ้ยากที่ได้ยิงมัน ถ้าขับรถมีคนขับให้ยิงไปน้ำเนี่ยก็สิพอได้เยอะผมว่าเนี่ย โอ้ทงทงหนีบ่มี นี่ครับเกาหลีมาตั้งแคมป์แคมปิ้งเอ้ยต้มเนี่ย เกาหลีมาตั้งแคมป์แคมปิ้ง ก็ไก่คนคน นี่ครับผม พากันตั้งแคมป์แคมปิ้ง โอ้ยไก่ทางให้เนาะ ยิงถือเยอะพี่น้องเอ้ย ไก่ทางคักให้ ว่าแม่นหยังดอกลูกบ่ดีพาพี่น้องมาชมมันซื่อดอกมื้อเนี่ย <laughs> พี่น้องก็สิเสียดายนำเลยเนาะ คือในหัวลูกดีๆคือบ่ค่อยมาดิ เดี๋ยวสิลองเบิ่งกะว่าใส่หัวเลยพี่น้อง กิ่งกรอใส่หัวปกเลย โอ้ลูกมันไปเจิดอีหลีอะ โอ้ลูกบ่ดีหรอครับ ลูกบ่ดีลูกบ่ดี ในหัวเบิ่งแล้วลูกบ่ดี บ่ได้เรื่องดอกพี่น้องเอ้ย ลูกบ่ได้เรื่องดอกครับ บ่คือดอก พูดละนกหลายหลายก็หลายแล้วนกอ่ะ แต่ว่าลูกบ่ดีลูกมันเป็น ไม่ว่าไหนเนาะมันเป็นโกนทั้งไหนเนาะน็อตตัวแม่ก็ได้ โอ้นกหลายอยู่แต่ว่า ถ้าลูกดีๆนี่ก็คืออยู่คืออยู่ดอกผมว่าเนี่ย ลูกบ่ดีพี่น้องเอ้ย นกหลายแห้งมาเนี่ย เต็มไปหมดเลยครับรอนี่ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ โอ้ในเมืองเขาใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีได้พี่น้องในเมืองโอ้ งามครับผมช่วงนี้อะ แต่ว่าเขาจะเปิดประเทศน้ำเดี๋ยวบุนี่ อยากให้เปิดไว้ไว้อยู่เพราะพี่น้องได้มา เที่ยวว่าหาเหตุการณ์เหตุงานครับผม โอ้เขาเจ้าตันไว้แล้วว่าสิลงไปยิงอยู่ใกล้ๆนี่เลยบ่ได้ลงไปตอนนี้ ลองมือจากบาทกันนะ มาหอดแล้วบัดนี้ เวิร์บเบิ่งจากบาทกันนะฮะ จัดเบิ่งจากดอกกันนะพี่น้อง ก็เทียฟุกเนาะครับเนาะ นี่นี่นี่ โอ้เสืออยู่ หือ บ่อยู่ บ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่บ่อยู่ลูกบ่ดีแท้ โอ้ลูกบ่ผ่านแท้ ถ้าลูกดีๆนี่ว้า ได้จอดยิงจังซี่นี่ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือนายหัวคือจะฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยว รอสั่งลูกมาเดี๋ยวนายหัวจะมาไทยให้เบิ่งอีกหรอกครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศของเกาหลีครับผม พูดอะไรบ่ นี่ครับผม มีแต่นกเลยพี่น้องหลายแฮงมื้อนี้ บ่อยากกวนมันปานใดอั่น ลูกบ่ดีถ้าลูกดีๆนี่ห้วย มีแต้มแล้วครับผมมื้อนี้ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นายหัวก็สิฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวสิมาแก้มือให้ได้เบิ่งอยู่ครับผมล้อลูกปืนอยู่เนาะ แต่ลูกน็อตมันก็บ่ดีปานใดเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับผม